มุกทำให้ครูเอ๋แปลกใจมาก เวลามุกขึ้นบนเวทีมุกเปลี่ยนไปแววตาเปลี่ยนไปความมั่นใจ posture ที่สวยด้วยเสื้อผ้าหน้าผมที่สวยอยู่แล้วหนูยิ่งสวยหนักเข้าไปอีกแล้วก็ท่อนแรปที่มันเคย โหยๆกว่านั้นเนี่ยมันก็ดูมีลูกฮึดขึ้นมา ครูเอ๋ชื่นชมในลูกฮึดของมุกแต่ครูเอ๋อยากให้ลูกฮึดนั้นน่ะมันมาอยู่ในทุกๆวันในบ้านหลังนี้สำหรับมุก แล้วมุกจะพัฒนาแบบก้าวกระโดด คนจะเห็นมุกมากขึ้นมุกจะเห็นตัวเองมากขึ้นมันไม่ใช่ว่าต้องไปรอวินาทีสุดท้ายแล้วถึงจะทำ เข้าใจไหมคะหนูทำให้ครูเอ๋ เป็นห่วงหนูตลอดเลยจนแบบจะขึ้นเวทีแล้วแบบ พอเห็นมือมันมาอย่างนี้ปุ๊บครูเอ๋รู้เลยว่าองค์มันลงแล้วมันดีขึ้นแล้วซึ่งให้มันเป็นอย่างเงี้ยตั้งแต่วันนี้เลยได้ไหม เอาคนนั้นมาอยู่กับหนูตลอดเวลาเลยได้ไหมถ้านั่นคือคนที่หนูอยากจะเป็น ก็เอามันมาอยู่กับหนูตลอด นะแล้วเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลง